ประชากรมนุษย์ที่เพิ่มมากขึ้นเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งระหว่างมนุษย์กับสัตว์ป่าหลากหลายชนิด เมื่อมนุษย์บุกรุกเข้าไปในป่าที่ซึ่งเป็นบ้านของสัตว์เพื่อแย่งชิงพื้นที่หากิน ดังเช่นกรณีของเสือโคร่งเบงกอลที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ป่าสุนทรวันในอินเดีย ที่การพัฒนาความเจริญและการล่าสัตว์ของมนุษย์มีส่วนทำให้เหยื่อตามธรรมชาติของมัน เช่นควาย กวาง หมูป่า และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่อื่นๆลดน้อยลง ส่งผลให้มนุษย์กลายเป็นเป้าหมายของนักล่าผู้หิวโหยแทนโดยเรื่องราวของการออกล่ามนุษย์ของเสือโคร่งเบงกอลเหล่านี้จะเป็นอย่างไร สามารถติดตามกันได้ในเสือโคร่งเบงกอล นักล่ามนุษย์แห่งป่าสุนทรวัน หนึ่ง สุนทรวัน บ้านพักพิงของเสือโคร่งเบงกอล สุนทรวันเป็นพื้นที่ป่าชายเลนบริเวณดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำที่แม่น้ำสำคัญสามสายไหลมาบรรจบกันได้แก่แม่น้ำคงคา แม่น้ำพรหมบุตรของอินเดีย และแม่น้ำเมฆนาของบังกลาเทศ กินพื้นที่คาบเกี่ยวระหว่างรอยต่อบริเวณชายแดนของรัฐเบงกอลตะวันตกของประเทศอินเดียกับประเทศบังกลาเทศ พื้นที่บริเวณนี้ประกอบไปด้วยสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ทั้งป่าชายเลนทึบ ป่าชายเลนโปร่ง ที่ดินที่ใช้ทำการเกษตร ที่ราบลุ่มน้ำท่วมถึง และพื้นที่ว่างเปล่าทุรกันดาร ทั้งยังมีธารน้ำและร่องน้ำขึ้นลงตัดผ่านหลายสายด้วยความอุดมสมบูรณ์เช่นนี้จึงเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านานาพันธุ์ ป่าสุนทรวันจึงมีพื้นที่คุ้มครองถึง สี่ แห่งที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลกของยูเนสโก ได้แก่อุทยานแห่งชาติสุนทรวัน เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสุนทรวันตะวันตก เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสุนทรวันใต้ และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสุนทรวันตะวันออก หนึ่งในสายพันธุ์สัตว์ที่สำคัญที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ป่าแห่งนี้คือเสือโคร่งเบงกอลที่มีจำนวนกว่า หนึ่งร้อย ตัว ถือเป็นหนึ่งในฝูงเสือที่มีประชากรมากที่สุด การที่เสือจำนวนมากมาอาศัยอยู่รวมกันในพื้นที่เดียวกัน ย่อมก่อให้เกิดปัญหาด้านแหล่งอาหาร กลายเป็นการกระตุ้นให้เสือสุนทรวันในอินเดียและบังคลาเทศ หันไปโจมตีชาวบ้านที่ตั้งบ้านเรือนอาศัยอยู่ใกล้ๆ โดยระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม พวกมันสังหารผู้คนไปคิดเป็นค่าเฉลี่ยปีละ ยี่สิบสองจุดเจ็ด คนโดยในบางปีนั้นอาจสูงถึง ห้าสิบ คน แม้จะเป็นจำนวนที่สูง แต่เมื่อเทียบเป็นสัดส่วนของจำนวนเสือจะเท่ากับว่ามนุษย์เป็นอาหารของเสือโคร่งเบงกอลประมาณปีละ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นั่นหมายความว่ามนุษย์เป็นเพียงแค่อาหารเสริมเท่านั้น ไม่ได้เป็นแหล่งอาหารหลัก สอง สาเหตุของการโจมตีมนุษย์ เสือโคร่งเบงกอลที่อาศัยอยู่ในป่าสุนทรวันจะมีขนาดตัวที่เล็กและเพรียวบางกว่าเสืออื่นๆในอินเดียเล็กน้อย โดยตัวโตเต็มวัยจะมีความยาวประมาณ สองจุดเจ็ด เมตร น้ำหนักตัวอาจสูงถึง สองร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัม สามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุด หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในระยะทางสั้นๆ ทั้งยังมีพละกำลังมากจนมีชื่อเสียงในด้านการทำลายเรือไม้ลำเล็กๆของชาวบ้าน ซึ่งพวกมันไม่ใช่เสือกลุ่มเดียวที่อาศัยอยู่ใกล้กับมนุษย์ เพราะที่อุทยานแห่งชาติบันดาวกาในรัฐมัธยประเทศก็มีหมู่บ้านต่างๆล้อมรอบเขตอนุรักษ์เสือแต่การโจมตีมนุษย์ก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยเท่ากับในสุนทรวัน การโจมตีมนุษย์ของเสือโคร่งเบงกอลในสุนทรวันเกิดขึ้นเรื่อยมาก่อนจะหยุดลงชั่วคราวในปี สองพันสี่ เนื่องจากการวางมาตรการป้องกันใหม่แต่หลังจากนั้นอัตราการโจมตีก็เพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพายุไซโคลนซีดพัดทำลายหนองน้ำฝั่งบังคลาเทศส่งผลให้เสือขาดแหล่งอาหารแบบดั้งเดิมเพราะการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติผลักดันให้พวกมันอพยพเข้าไปยังหนองน้ำฝั่งอินเดียที่อุดมสมบูรณ์กว่า แต่ต่อมาเมื่อเกิดเหตุการณ์โรคระบาดทำให้เศรษฐกิจย่ำแย่ลงชาวบ้านจำเป็นต้องหาเลี้ยงครอบครัวด้วยการหันไปพึ่งพาการหาของป่าทำให้เสี่ยงที่จะถูกโจมตีมากขึ้นแต่เหตุการณ์ก็ยิ่งเลวร้ายลงไปอีกเมื่อพายุไซโคลนลูกใหญ่สองลูกได้แก่อัมพันในปี สองพันยี่สิบ และยาสในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกิดขึ้นพร้อมกับโรคระบาดก่อให้เกิดผลกระทบอย่างรุนแรงต่อผู้คนในสุนทรวันการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศยังผลักดันให้เสือจากป่าชายเลนนั้นขึ้นมาสู่แผ่นดินใหญ่มากขึ้นส่งผลให้เกิดการเผชิญหน้ากันของชาวบ้านในพื้นที่กับเสือการโจมตีจากเสือโคร่งเบงกอลในสุนทรวันทางฝั่งอินเดียจึงเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบสอง สาม ทุกข์ทรมานจากการโจมตีของเสือ ชาวบ้านหลายพันคนที่อาศัยอยู่รอบป่าสุนทรวันดำรงชีพด้วยการทำการเกษตรทำประมงและเก็บน้ำผึ้งป่าท่ามกลางเสือโคร่งเบงกอลนับร้อยตัวจึงเสี่ยงจะถูกโจมตีและเสียชีวิตจากสัตว์นักล่าเหล่านี้ การสัมภาษณ์ผู้รอดชีวิตจากการโจมตีของเสือแสดงให้เห็นว่าการปะทะกันระหว่างมนุษย์กับเสือก่อให้เกิดความหวาดกลัวและปัญหาสุขภาพจิตในหมู่ชาวบ้านเพราะเมื่อสมาชิกที่เป็นเสาหลักของบ้านถูกเสือโจมตีไม่ว่าจะรอดชีวิตมาได้หรือเสียชีวิตสมาชิกคนอื่นๆในครอบครัวก็ต้องเผชิญกับความทุกข์ทั้งในด้านการเงินอารมณ์และสังคม หนึ่งในตัวอย่างของผู้ที่เคยเผชิญหน้ากับเสือโมฮัมหมัดบูรันชิกซึ่งอาศัยอยู่ฝั่งบังคลาเทศเล่าว่าเขาถูกโจมตีขณะเข้าไปจับปลาบริเวณป่าชายเลนในสุนทรวันเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสบริเวณจมูกมีบาดแผลบนศีรษะต้องเย็บถึงสามสิบหกเข็มและกลายเป็นแผลเป็นบนใบหน้าในเวลาต่อมานอกจากนี้แขนขวายังพิการอีกด้วย โมฮัมหมัดยังคงรู้สึกเจ็บปวดเมื่อคิดถึงเรื่องราวที่ประสบพบเจอมาและยิ่งรู้สึกแย่มากขึ้นเมื่อความโชคร้ายของเขากลายเป็นเหมือนเรื่องบันเทิงสำหรับคนอื่นที่คอยวนเวียนพูดถึงเรื่องราวของเขาซ้ำแล้วซ้ำอีก ภรรยาของโมฮัมหมัดบอกว่าสามีของเธอเคยเป็นคนอ่อนโยนและเป็นมิตรกับเพื่อนบ้านแต่หลังจากถูกเสือโจมตีสามีของเธอก็มีอารมณ์แปรปรวนมักอารมณ์เสียใส่เธอและลูกชายสองคนและไม่พูดคุยกับคนอื่นๆเหมือนเดิม สี่ จากการแก้แค้นสู่การอยู่ร่วมกันอย่างสันติ เมื่อเสือเข้าโจมตีหลายครั้งชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่รัฐจึงต้องใช้มาตรการการป้องกันในด้านจิตใจชาวประมงฮินดูในท้องถิ่นจะสวดมนต์และประกอบพิธีกรรมอ้อนวอนต่อเจ้าแม่บอนบีบีวิญญาณผู้พิทักษ์ป่าที่ได้รับความเคารพนับถือจากทั้งชาวฮินดูและชาวมุสลิมในสุนทรวันรวมถึงการสวดภาวนาต่อเทพเจ้าทักษิณไรผู้ปกครองเหนือผืนป่าสุนทรวันและควบคุมดูแลเหล่าสรรพสัตว์และปีศาจเป็นพิธีกรรมเรียกขวัญกำลังใจในชาวบ้านสามารถเดินทางผ่านพื้นที่สุนทรวันได้อย่างปลอดภัย ชาวประมงและพรานป่ายังรับมือกับเสือโดยการทำหน้ากากใบหน้ามนุษย์สวมไว้ด้านหลังศีรษะ เพราะเสือมักจะโจมตีจากทางด้านหลัง แต่วิธีดังกล่าวใช้ได้ผลเพียงช่วงสั้นๆเท่านั้น เนื่องจากเสือเรียนรู้อุบายได้อย่างรวดเร็ว รายงานการโจมตีจึงยังคงเกิดขึ้นเรื่อยมา และอีกวิธีที่เจ้าหน้าที่รัฐใช้เมื่อต้องไปปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เสี่ยงภัย ก็คือการสวมแผ่นรองแข็งๆป้องกันบริเวณคอ ไม่ให้เสือกัดจากทางด้านหลังของคอกับกระดูกสันหลังอันเป็นวิธีการโจมตีที่พวกมันชื่นชอบ การถูกล่าบ่อยครั้งทำให้การโจมตีของเสือร้ายกลายเป็นเรื่องปกติในสุนทรวัน และการสังหารเสือที่เร่ร่อนเข้าไปในหมู่บ้านก็นับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เป็นธรรมดาเช่นกัน ในรอบ ยี่สิบ ปี มีเสืออย่างน้อย สามสิบแปด ตัวถูกสังหารไปแล้วในบังกลาเทศ และบางส่วนก็ถูกรุมประชาทัณฑ์เมื่อหลงเข้าไปในหมู่บ้าน ชาวบ้านในท้องถิ่นไม่พอใจที่พวกมันลอบเข้ามาฆ่าปศุสัตว์ที่เลี้ยงไว้ กลายเป็นการกระตุ้นความโกรธเกรี้ยวของชาวบ้านเสือจึงตกเป็นเป้าหมายของการแก้แค้น ในปัจจุบันอัตราการเสียชีวิตของมนุษย์ลดลงอย่างมาก เนื่องจากการจัดการและการรับมือที่ดีขึ้น ชาวบ้านปรับทัศนคติใหม่กับการอยู่ร่วมกับเสือ ด้วยการมองว่าเสือเป็นผู้ปกป้องไม่ใช่นักฆ่า มีการฝึกอบรมและทำความเข้าใจกับชาวบ้านถึงวิธีการปล่อยเสือกลับคืนสู่ป่า และรวบรวมครอบครัวของผู้ประสบเหตุเพื่อแบ่งปันประสบการณ์ วิธีการเยียวยา และรับมือสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมา